ช่วง TPOT พารวย สนับสนุนโดยครีมเทียมข้นหวานตา TPOT และข้นจืด TPOT เอ็กซ์ต้า
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ในช่วง TPOT พารวยช่วงนี้นะครับและที่สำคัญช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างครีมเทียมข้นหวานตรา TPOT และ TPOT Extra ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีเมนูความอร่อยเรียกได้ว่าดับกระหายคลายร้อนนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยและเรียกได้ว่าสีสันหน้าตาน่ารับประทานนะครับแล้วก็แหมดูแล้วต้องบอกว่ารสชาตินั้นถูกใจแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับยังสามารถทำเป็นเมนูในการต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะเปิดร้านเครื่องดื่มหรือว่าเปิดร้านน้ำปั่นนะครับและเมนูที่ว่านี้ก็คือเมนูส้มสมูทตี้นั่นเองครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปทำความรู้จักกับแขกรับเชิญของเรากันก่อนครับถ้ามาจากสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยอีกเช่นเคยครับจากอาจารย์นพดลศรีจันทะแขกรับเชิญของเราในวันนี้นั่นเองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหแหมอาจารย์ครับเรียนถามนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนในการเตรียมวัตถุดิบส้มสมูทตี้ของเราเนี่ยยากง่ายแค่ไหนครับ
สำหรับเมนูนี้นะครับไม่ยากเลยนะครับมีเครื่องปั่นที่บ้านก็สามารถทำได้แล้วนะครับเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับผลิตภัณฑ์ครีมเทียมข้นหวาน TPOT 1 ช้อนโต๊ะ TPOT Extra 1 ออนซ์นะครับ น้ำหวานรสส้ม 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ไอศครีมกลิ่นวานิลา 1 ลูกนะครับ น้ำแข็ง 1 แก้วนะครับ คาราเมล
และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเมนูของเราในวันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างครีมเทียมข้นหวานตรา TPOT และ TPOT Extra นะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราจะให้อาจารย์เริ่มสาธิตลงมือการทำกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้เมนูส้มสมูทตี้ของเรานั้นจะออกมาหน้าตาน่ารับประทานแค่ไหนครับเริ่มต้นที่ส่วนไหนก่อนครับอาจารย์ครับ
ครับ ทีนี้เราก็จะใส่น้ำแข็งลงไปก่อน
เริ่มจากน้ำแข็งก่อน
1แก้วนะครับใส่น้ำแข็ง1 แก้วนะครับ
ฮะ นี่แหละครับ อันนี้จะเป็นน้ำแข็งบดก็ได้น้ำแข็งเป็นน้ำแข็งก้อนก็ได้
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
นะฮะได้เหมือนกันนะครับนี่แหละฮะ เนี่ยอากาศก็ร้อนๆ
ทีนี้เราก็จะใส่ครีมเทียมข้นหวานนะครับตรา TPOT นะครับ
แล้วก็ตามด้วยเมนูนี้เลยนี่ครับ
หนึ่ งช้อนโต๊ะนะครับ
ส่วนผสมนะครับที่ขาดไม่ได้ของเราวันนี้นะครับ อันนี้ตามด้วย
TPOT Extra นะครับ
Teapot Extra
1 ออนซ์นะครับ
อันนี้ข้นหวานของข้นจืดเนี่ยอาจารย์มันจะช่วยให้รสชาติออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
ครีมเทียมข้นหวานตรา TPOT เพื่อเพิ่มความหวานมันอร่อยและ TPOT Extra เพิ่มความหอมมันกลมกล่อมนะครับ น้ำหวานรสส้ม 2 ช้อนโต๊ะนะครับ
น้ำส้ม
น้ำส้มนะครับ
นะฮะ2ช้อนโต๊ะนะครับ
นี่ครับ
อันนี้ตามด้วย
ไอศครีม
ไอศครีม
วานิลานะครับ
วานิลานะฮะ
ใช่ครับ
ต้องใส่แค่ไหนฮะอาจารย์ฮะ
1 สกู๊ปนะครับ
1สกู๊ป
ใช่ครับ
นี่แหละครับส้ม SMOOTHY ของเราในวันนี้
เราก็จะเริ่มปั่นแล้วนะครับ
อ๋อวัตถุดิบมีง่ายๆแค่นี้เองโอ้โหคุณผู้ชมฮะไม่ได้ยุ่งยากประการใดเลยนะฮะอ้าวเริ่มแล้วนะฮะ
แค่นี้ครับ เริ่มปั่นแล้วนะครับ
ตอนนี้ ความเร็วเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ใช้ความเร็วให้สูงนะครับให้แรงนะครับเพื่อได้จะ
อันนี้ถ้าเราปรับสูงสุดใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับเพื่อจะให้ครีม ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะครับ
อ๋อ สีสันเริ่มกลมกลืนกันแล้วนะฮะ
นี่ก็ได้แล้วนะครับ
ครับ
ใช้ความแรงให้สูงสุดนะครับ
เอาละครับนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะส้ม SMOOTHY ของเราในวันนี้นะครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่น่าสนใจจริงๆเลยนะครับให้ทั้งความสดชื่นแล้วก็ความอร่อยดับกระหายคลายร้อนได้มากเลยทีเดียวละครับอย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะครับเป็นต้องติดใจเมนูนี้แน่นอนครับ
เป็นเมนูที่ทานได้ทั้งครอบครัวนะครับตั้งแต่คุณตาคุณยายครับจนถึงหลานๆเลยนะครับเรียกได้ว่า TPOT สามารถเติมความสุขให้กันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าการันตีความหอมอร่อยกลมกล่อมหวานมันขนาดนี้แล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะให้ทุกเมนูนะครับหอมอร่อยกลมกล่อมหวานมันก็อย่าลืมนะครับในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างครีมเทียมข้นหวานตรา TPOT และ TPOT เอ็กซ์ตร้าเรียกได้ว่าเป็นเมนูที่สร้างทั้งความอร่อยสร้างอาชีพสร้างรายได้แล้วก็สร้างความร่ำรวยกันด้วยแหละครับและในวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราเป็นพิเศษครับอาจารย์นพดลศรีจันทะวิทยากรจากสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยนั่นเองครับขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับขอบคุณครับ
และคุณผู้ชมครับติดตามกันให้ได้นะครับครั้งหน้าเราจะมีเมนูไหนมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนะครับในการแบ่งปันประสบการณ์ดีๆกับครีมเทียมข้นหวานตรา TPOT และ TPOT เอ็กซ์ตร้าติดตามกันให้ได้นะครับ
สำหรับร้านค้าใดที่ใช้ TPOT แล้วสนใจตกแต่งร้านฟรี ติดต่อมาได้ที่สายด่วนผู้บริโภคของ FNN ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยครับ